แต่ดีนะ ติดน้ำตกเลยอ่ะกางได้แบบติดเลยอ่ะ โอ้
นี่เลยครับ
โห
เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ดีๆกล้องภาพก็ตัดเป็นแบบนี้ครับ
อย่างฟินนะทุกคน โอ้โห
ซึ่งฟุตเทจเดียวกันนะครับ
อะไรวะ
อันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับอยู่ดีภาพก็เปลี่ยนเฉย
ลงเลยนะขี้เกียจขึ้นแล้ว
แต่กล้องก็ยังบันทึกได้ต่อนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเพิ่งมาเห็นตอนจะมาตัดต่อคลิปที่นี่เหมือนกัน
แข้งคนละไข้ โอ้โห
เสียดายมากครับ กะว่าถ่ายภาพเล่นน้ำไว้สนุกสนุกแล้วก็พูดคุยกับพี่ฮอตจังอย่างสนุกเลย
ดีเนาะ ที่ไปเที่ยวมันอย่างบ่อยอ่ะ
แล้วก็มีช่วงหลังเก็บภาพบรรยากาศความทรงจำโรแมนติกไว้ด้วยของพี่ฮอตจังกับแฟนเขา
บ่อยมากเลยชิวอ่ะไปแบบสองคนเออ
ภาพเป็นอย่างนี้ยาวเลยครับ งงมากครับ แต่กลับไปถึงที่พักผมก็เช็คกล้องดูอีกทีนะครับ
มาสองคนครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ถ่ายได้ปกติ
ไม่ได้เตรียมมาด้วยว่าจะใส่กันน้ำมาไม่ได้ใส่
เสียดายมากเลยครับขอโทษทีนะพี่เลยไม่ได้ภาพความทรงจำสวยๆเลยช่วงหลัง
เจอกันแล้ว
แคมเปอร์